และมาถึงกรุ๊ปสุดท้ายในวันนี้นะครับกรุ๊ปสุดท้ายในวันนี้จะเป็นกรุ๊ปที่ ต้องใช้คำว่าเข้มข้นนะครับ เพราะว่าเข้มข้นกว่าทุกๆระดับครับ เพราะว่าเป็นกลุ่มของปริญญาเอกของพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้นนะครับถ้าพร้อมแล้วนะครับ ขอเชิญพบกับ PhD in Business และ PhD Act ครับผม ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเชิญท่านอาจารย์นั่งได้เลยครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้ โหผมยังไม่ได้ถามแต่ท่านอาจารย์พร้อมตอบแล้วนะฮะ ผมเรียกได้ว่าทุกท่านนะครับ ผมก็น่าจะอยากรู้เหมือนกันนะครับ ว่าปริญญาโทเมื่อกี้ยัง intense ขนาดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมาถึงปริญญาเอกของเราจะเป็นขนาดไหนนะครับคำถามเช่นเดียวกันเลยครับ ต้องจบอะไรมาครับ ปริญญาโท required อะไรไหมครับ ถึงจะสามารถเข้าหลักสูตรนี้ได้ และอีกคำถามหนึ่งนะครับคำถามว่าจุดโดดเด่นที่สุดของเราคืออะไรครับผม
ได้ครับ ผมชัดพงษ์ตั้งมณีนะครับ เป็นประธานหลักสูตรปริญญาเอกทางบริหารธุรกิจ หลักสูตรเราเป็นหลักสูตร English Program
ครับ
นะครับ หมายความว่าผู้สมัครทุกคนเนี่ยจะต้องตระหนักก่อนว่าการเรียนการสอนในห้องจะเป็นภาษาอังกฤษล้วน โดย professor คนไทย และก็ professor ชาวต่างชาติเป็น visiting
ครับผม
นะครับ จะคล้ายๆกับ MM ที่นั่นอยู่
MM นะครับ
เพียงแต่ว่าต้องขออนุญาตเรียนนิดนึงนะครับว่าฟัง ประธานหลักสูตรปริญญาโททั้งหลายปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกยากที่จะขายหลักสูตรผมมากเลย
โอ้ไม่เลยครับ
เพราะหลักสูตรเราเนี่ยจะเป็นหลักสูตรที่ค่อนข้างสูงสุด หมายความว่าผมจะบอกกับผู้เรียนทุกคนว่า ถ้าคุณจะจบจากที่นี่เราไปแล้วเนี่ยคุณจะได้ด็อกเตอร์นำหน้านะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องมีความฉลาด อย่างที่ท่านคณบดีเรียนไว้นะครับว่าความรู้ทุกคนจบปริญญาโทเนี่ยสมัครเรียนและจบปริญญาเอกได้แน่นอน
ครับผม
เพียงแต่ว่าปริญญาเอกเราจะมา train ให้ท่านฉลาด ให้ท่านสามารถทำวิจัยหรือที่สำคัญคือสร้างองค์ความรู้ใหม่ นะครับ สร้างองค์ความรู้ใหม่คืออะไร
ครับ
อันนั้นเราก็จะมาคุยกัน แล้วบอกได้เลยว่าครับว่าสังคมสร้างองค์ความรู้ มันก็ไม่ได้เป็นการสร้างโดยง่าย ต้องมีหลักการ ต้องมีวิสัยทัศน์ และมีความรู้ทางการวิจัย
ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือเป็นของหลักสูตรปริญญาเอก ซึ่งเราจะมีอยู่ 4 สาขาด้วยกัน
ครับ
แยกกันเลย
แยกกันเลยนะครับ
ครับ สาขาที่ 1 คือ management สาขาที่
ครับ
2 การตลาด การเงิน สาขาสุดท้ายคือ IT in business
อืม
นิสิตต้องเลือกนะครับ คราวนี้การผ่านการคัดเลือกก็คือ คะแนนภาษาอังกฤษนะครับ ต้องสอบคะแนนพวก GMAT หรือ GRE ให้ได้ แล้วก็มีการเราเรียกว่า admission interview เป็นภาษาอังกฤษล้วน
ครับผม
นะครับ ที่พูดนี้ไม่ได้หมายความว่าตั้งใจจะให้ทุกคนกลัว หลักสูตรเราเปิดมาประมาณ 10 กว่าปีแล้ว มีคนจบไปประมาณ 7 คน
ครับผม
นะครับ 2 ปีได้จบ1คนเราบอกเลยว่าเราทั้งบีบทั้งคั้นเพื่อให้ได้
ครับ
ปริญญาเอกที่เหมาะสมจริงๆขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนครับ
ครับ ครับผมเพราะว่าเราจบออกไปเราจะได้ชื่อว่าเป็นด็อกเตอร์ถูกต้องไหมครับสิ่งที่เราได้เราต้องมากกว่า
จำเป็น
ต้องมากกว่าและจำเป็นมากๆนะครับอันนี้เป็นทางของ
ใช่ครับ ใช่ครับ
English Program ด้วยนะครับถ้าสนใจก็ยังไงทุกคนสามารถเข้าไปติดต่อได้อันนี้น่าจะต้องเป็นพี่ๆแล้วล่ะครับน่าจะต้องโตกับผมเพราะว่าผมยังไม่จบปริญญาโทเลยนะครับ
ครับ ยินดีเลยครับยินดีเลยครับ
ยินดีนะครับผมแล้วก็ขอให้ถ้าใครสนใจนะครับผมก็สามารถอันนี้บูธอยู่ทางไหนครับ บูธอยู่ด้านนี้ใช่ไหมครับ
อยู่โซนดีครับทั้งคู่เลยฮะทั้งปริญญาเอกบริหารธุรกิจแล้วก็ปริญญาเอกทางการบัญชี
ครับผมอยู่ในโซนดีเช่นกันนะครับถ้าสนใจก็สามารถเดินเข้าไปสอบถาม
เดี๋ยว อาจาร
ได้เลยครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ
ย์แพร
ครับผมก็ส่งต่อไปได้เลยครับผมเป็น PhD Act นะครับผมเชิญครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะแพรนะคะกีรสุนทรพงศ์นะคะ ตัวแทนปอเอกบัญชีนะคะ ก็เป็นสาขาเฉพาะเลยค่ะ แล้วก็เราสอนเป็นภาษาไทย มันเป็นหลักสูตรที่เฉพาะมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยากจะเรียนต่อนะคะ ทางด้านปอเอกบัญชีเนี่ยอย่างน้อยปริญญาตรีต้องจบ สาขาบัญชีค่ะ แต่โทเนี่ยถ้าเกิดท่านจบMBA MM เนี่ยเราก็ยินดีที่จะพิจารณา ถ้าท่านมีความสนใจจริง ๆ ที่จะเรียนปอเอกบัญชี
อืมครับ
นะคะเรามีความพร้อมมากค่ะ คณาจารย์ของเราเนี่ยมีความรอบรู้ในบัญชีเฉพาะหลาย ๆ ด้านเลย แล้วก็ทางด้านระเบียบวิธีวิจัยเนี่ยทั้งแบบ qualitative และ quantitative research method เนี่ยเราก็มีคณาจารย์ที่พร้อม แล้วเราก็มี network เยอะค่ะกับทั่วโลกกับคณาจารย์ที่มีความรู้ลึกซึ้งในศาสตร์ต่างๆ
ครับผม
แล้วก็พร้อมที่จะมาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำได้ตลอด แล้วก็พี่ชัดคะเราก็ยังมี
ครับ
financial lab ใช่ไหมคะมีห้องสมุด
ใช่ครับมีเทคโนโลยีแล้วถ้าใครอยู่สมมติอยู่หลักสูตรEnglish Program ของปริญญาเอกอยากจะเรียนคอร์สของปริญญา
ครับ
เอกบัญชี เราก็สามารถบูรณาการได้อันนี้ขึ้นกับทักษะของทั้งผู้เรียนแล้วก็
ได้ ครับผม อืม
willing ของคนสอน
ครับ ครับทีนี้ผมขอถามคำถามที่แตกต่างจากท่านอื่นนิดนึงนะครับพอดีเป็นปริญญาเอกนะครับผมอยากจะทราบและก็อยากจะถามเผื่อหลายๆท่านที่กำลังถามตัวเองอยู่ว่าเขาต้องเป็นคนแบบไหนถึงรู้สึกว่าอยากจะเรียนปริญญาเอกครับมีไหมครับว่าถ้าคุณสามารถรู้จักตัวเองได้ว่าฉันอยากจะไปเป็นด็อกเตอร์ด้วยเหตุผลอะไรมีเหตุผลส่วนตัวที่เป็นคำแนะนำให้เราตัดสินใจกันได้บ้างไหมครับ
ได้เลยครับ ครับ ขออนุญาตขอบคุณกั้งมากเลยสำหรับคำถามอันนี้นะครับ
ครับผม
คือปริญญาเอกเนี่ยเป็นดีกรีที่สูงสุดนะครับอย่างที่ท่านคณบดีพูดก็คือเรื่องของการ train ให้ฉลาดในระดับที่ มีคำนำหน้าว่าด็อกเตอร์นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเราเองคือ CBS เองก็ตั้งใจที่จะ train ให้มีความรู้มีทักษะที่จะสามารถเอาชนะความรู้ที่มันจะอัปเดตไปให้มีความฉลาดและสามารถที่จะสร้างองค์ความรู้ให้งอกเงยต่อไป
ครับผม
ทุกงานวิจัยไม่ใช่จุดจบแต่ทุกงานวิจัยที่สร้างขึ้นมามันคือการต่อยอดมีการงอกเงยต่อออกไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ เป็นจุดเริ่มต้น
เป็นจุดเริ่มต้นแล้วไม่จำเป็นจะต้องกลัวว่าจะมีทักษะคณิตศาสตร์พอไหมมีทักษะวิจัยพอไหมทั้งหมดนี้
ครับ
คณะกรรมการพิจารณาจะบอกเลยว่าอันนี้เรารับเข้า แต่เราจะต้อง train เขาให้พร้อมที่จะมีคำว่าด็อกเตอร์นำหน้าอย่างเหมาะสม
โอ้ได้เลยครับผมเราก็ได้คำตอบอย่างชัดเจนนะครับ เพราะฉะนั้นให้ทุกคนถามตัวเองนะครับ อย่างที่บอกว่าจริง ๆ ก็เกี่ยวกับทางวาง strategic เช่นกัน
ใช่ครับ
นะครับ ถ้าเรารู้ว่าเราต้องการในชีวิตนี้เราต้องการจะสูงที่สุด เราต้องการ PhD degree
ต้องการสร้างองค์ความรู้จบออกไปเป็นนักวิจัยทั้งในวงราชการหรือเอกชนที่ตอนนี้ในเมืองไทยได้รับการยอมรับมากตลอดมา
นะครับ ครับ ครับ ครับผม เพราะฉะนั้นถ้าใครรู้สึกว่าตรงนี้ใช่ของตัวเองมาก ๆ อย่าลืมแวะไปที่โซนดีนะครับผมเป็นโซนของหลาย ๆ ท่านที่ตัดสินใจแล้วว่าเราจะเรียนปริญญาเอกนะครับขอบพระคุณท่านคณาจารย์ทั้งสองท่านมาก
ใช่ครับ ยินดีเลย
ๆ เลยครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับขอเสียงตบมือดัง
ยินดีครับคุณก้าง ครับ
ๆ ด้วยครับ